สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคุณแม่จะเชื่อมแฟงค่ะ คุณแม่จะมาเชื่อมแฟงนะคะเพื่อนๆใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะเพื่อนๆ แฟงคุณแม่แช่น้ำปูนไว้นะคะเพื่อนๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แช่น้ำปูนมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ คุณแม่แช่มาสักประมาณ ถึงห้าหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงไหมเนี่ย สามโมงเย็น สองโมงสามโมงแช่ตั้งแต่เจ็ดโมงค่ะเพื่อนๆ เจ็ดแปดโมงค่ะ แช่ได้เจ็ดชั่วโมงนะคะ แช่น้ำปูนใสค่ะ น้ำมันจะเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย เอาเอาออกไปหน่อย เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทรายเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่เขาจะได้ละลายค่ะ ใส่หมดเลย เกือบกิโลนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องหวานค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยค่ะ เร่งความแรง ให้ชมต้นไม้สวยๆด้วยค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้คุณแม่เยอะมากเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายดีเราก็จะใส่ฟักลงไปค่ะ น้ำตาลเกือบหนึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอเราใส่ฟักลงไปเนี่ย พอเราใส่ฟักลงไปนะคะ น้ำฟักเขาก็จะออกอีก เดี๋ยวสักครู่ค่ะ เราจะทำแบบให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ คุณแม่ก็แช่น้ำปูนนะคะ หั่นท่อนเล็กมั่งท่อนใหญ่บ้างนะคะ เราจะกินให้มันกรอบๆค่ะเพื่อนๆ แบบนี้กรอบนะคะเพื่อนๆ เพราะแช่ แช่จนแข็งแล้วนะคะเพื่อนๆ คุณแม่แช่จนตัวเขาแข็งเลยค่ะ แข็งมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าแข็งแบบนี้นะ มันจะกรอบอร่อยค่ะ น้องปงหาแดกดิ อ๋อทำแฟงเชื่อมครับ นี่ไงแฟงเชื่อมของคุณแม่ ลูกชายไปทำงานแล้วจ้ะ กินนานๆที <laughs> ไม่รู้ทำไง เดี๋ยวทำไปเดี๋ยวไปแจกคนงาน ทำไปก็ไปแจกช่าง ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะปิดฝาเอาไว้ค่ะ แล้วเราต้องคนบ้างนะคะ พอเขาแห้งเดี๋ยวเขาจะ น้ำตาลก็จะรัดตัวนะคะ เข้าไปซึมข้างในค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวแข็งเลยนะคะเพื่อนๆ ฟักเราแข็งมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปเอาฝาหม้อมาปิดค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ไปเอาฝาหม้อมาปิดนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเอาฝามาครอบไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะเพื่อนๆมันเดือด เดือดรุนแรงมากเลยค่ะ แฟงเชื่อมของคุณแม่นะคะ หวานเลยค่ะ เราจะเชื่อมจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะเพื่อนๆ พอน้ำแห้งเขาก็จะ น้ำหวานก็จะเข้าตัวดีนะคะ แล้วมันก็อาจจะเป็นเกล็ด เกล็ด เกล็ดน้ำตาลได้ค่ะ ต้องรอดูค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ค่ะ เชื่อมแฟงนะคะ นี่เลยค่ะ ให้น้ำตาลมันซึมซับเข้าไปข้างในนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะพองๆนี่มันเริ่มแห้งแล้วค่ะ เอาให้มันเป็นเกล็ดน้ำตาลค่ะเพื่อนๆ สีจะไม่ขาวนะคะ เพราะว่าเราเคี่ยวนานค่ะ ใส่น้ำตาลแค่โลเดียวนะคะเพื่อนๆ มันต้องใส่น้ำตาลให้มากกว่านี้ค่ะ แต่ทีนี้คุณแม่กลัวมันหวานเกินไปค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาดูกันค่ะ โอ้ เรามาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงแล้ว นี่เลยค่ะ เหนียวแล้วค่ะเพื่อนๆ น่ากินเชียวค่ะ อุ้ยน่ากินมากค่ะเพื่อนๆ มีพองด้วยนะคะเพื่อนๆ มากินด้วยกันเลยนะจ๊ะ เหนียวแล้วค่ะ เริ่มเป็นแฟงเชื่อมแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ เราจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะกินแบบเป็นน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะไม่รอให้เขาแบบเป็นเกล็ดน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ แบบนี้จะเก็บไว้ได้นานค่ะ ใส่โหลแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้กินนานๆได้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตจบคลิปนะคะเพื่อนๆ เราไม่กินโชว์นะคะ นี่เลยสีน่ากินมาก เพราะว่ามันจะใสน้ำตาลแล้วค่ะ เราจะเราจะเชื่อมจนกว่าเขาจะแบบ ใสเข้าตัวนะคะ หรือไม่คุณแม่ก็จะให้เป็นเกล็ดน้ำตาลไปเลยค่ะ ทานหมดนะคะ เดี๋ยวเอาไป ไปทำที่เตาแก๊สค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ เริ่มใสแล้วนะคะ มันหวานแล้วค่ะ คุณแม่ชิมแล้วกรอบด้วยค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะจ๊ะ น่ากินมากๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอากินตอนเช้าจ้า กินโชว์ให้เพื่อนๆดูพร้อมกับข้าวนะจ๊ะ คุณแม่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะจากต้นเล็กๆตอนนี้โตหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เจ้ากรุงไกเซอร์ของคุณแม่ใบจะเสียนะคะนั่น เดี๋ยวต้องตัดทิ้งไปเลยค่ะ งามมากๆค่ะ ด้านนี้นะคะเพื่อนๆ ติดขากล้องคุณแม่ค่ะ ต้นไม้คุณแม่เยอะมากๆค่ะ คุณแม่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย